นอบน้อมเคารพคุณ บูชาคุณครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลาย คืนนี้เสียงแหบไปหน่อยต้องขออภัยนะ ยังไม่ได้หยุดนอนกันเลย
รับงานไม่ได้หยุดเลย
ข้าพเจ้านอบนบเคารพคุณพระแม่โพธิ์ศพ39ผู้ที่เลี้ยงชาวเรามาจนโตใหญ่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายดึกดำบรรพ์ มาแล้ว ใช่แล้ว วังเวงแววเสียงหวาน หมอณัฐอยุธยา มาบริการดีเด่นทุกด้านกระเดื่อง ว่าสุดสู้สั่งละพเต ปัญญังเชิญเข้ามาฟังผู้มีปัญญา ขอให้สมดุลมีคุณค่า หมอนัดไม่กล้าโคยเคืองจะหาหมอ ทำขวัญนา ติดต่อไม่ยากอย่ายาย ติดต่อนายกประสิทธิ์ก็ได้ ติดต่อพ่อสมชายก็ได้ จะมาบรรยายเขาเรื่องไม่ปานไม่เปินสมองรอ ทีมงานเชื่อมโยงไม่ยาก ติดต่อไม่ลำบากหรอกน้อง รอบอกแค่พอ รู้เรื่อง ให้รักให้ลองดังผงชูรส จิตใจ ไปหมดนะ ทุกเมือง เสียงแหบขอไปนะ
จ้า
ฟังสัก เสียงหมอณอยุธยาเพชรสุพรรณ หมอเตยชุติมนต์เพชรสุพรรณด้วยแม่จ๋ายายจ๋า โปรดเมตตาสงสารแมลงทอดพ่อปู่ปีท่าหน้าทางพ่อครูใหญ่เครื่องไฟต้นตอการไฟฟ้า สีวันนี้เป็นวันดีอันเลิศโลก ข้า จะยกคุณแม่โพศพรำพัน จะได้กล่าวอ้างในทางทำขวัญตามโบราณ หนึ่งข้าจะขอเชิญเทพยดาทุกสถานมาสถิต ทั้ง เจ้าทุ่งทาวราริศมีศักดา ทั้งปู่เจ้าในเหวผาภูเขาเขิน ซึ่งสถิตอยู่ในตรอกตรอกซอกเนินคีรีธานหนึ่งข้าจะขออัญเชิญพระจอมมัคควานทั้งชั้นพรหม อีก ทั้งนางอัปสรสาวสนมในชั้นฟ้า นางพระธรณีพระคงคา ท้าวนาคิน ข้า จะขออัญเชิญเสียเสร็จสิ้นตามประสงค์ หนึ่ง ข้าจะขอเชิญองค์พระสุรี ทั้งเทพในราศีทวนนา ขอเชิญเสด็จลงมาสู่ยังมณฑล รับเครื่องตั้งสังเวยบนบวงสรวง แล้วเทพยดาทั้งปวงจะได้ช่วยอวยชัยในวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันจะมีลาภใหญ่เป็นล้นพ้นข้าจะขอกล่าวโลสนโดยปรารภ ถึงแม่ พระโพธิ์ศพแต่เดิมมา ก็ เป็นนิทานพระรำปราแต่เก่าก่อนตอนแรกแต่ครั้งประถมเหตุมา แต่เดิมที ยังมี พระฤาษีมหากริยาโกฏ อยู่ในอารันสันโดษถือเอกา ครั้งแต่พระพุทธศาสนาในครั้งนั้น เกิดเหตุชอบกลครั้นโลกที่ลึกเสียงดินฟ้าเอิกกระทึกเป็นกาโลลมเพชรหึงตึงสนันด้วยทาน ที เกิดวิบัติเมล็ดข้าวสาลีกระจายจรตกอยู่ตรงหน้าพระคันธกุฎี สิงคอนริมฝั่งสระ เหนือขอบไม้บันไดพระมุนีนาถ ข้าวนั้นก็ขึ้นอยู่ริมหาดแหล สรางเป็นต้นกอ ช่อใบบางระหว่างกุดี โอ อา พระมุนีก็ พิศวง จึงได้แต่งสารบรรจงริมวารีแต่ ว่า พอเข้าฤดูหนาวข้าวสาลีก็แก่จับ พระโยคีก็ มีความโสมนัสทุกวันมาว่าผลไม้ อามีรสโอชาหอมตลบตัวเราก็ยังมีเคยพบในครั้งนี้ แต่คุณพระมุนีก็นึกในจิต พระจะเสกเข้าไปก็กลัวว่า ผลไม้เหล่านี้จะเป็นยาพิษอันร้ายแรง จำจะนิ่งดูแยกคายของปักษา เราสกุณีและสกุณาคงพาหมูลงวิ่งตรงสู่ ยังพงพระหาร ทำแม้ว่านกมันกินได้ ไม่วายปราณในกระนั้น ชาวเรามนุษย์ทั้งหลาย คงเสพกันได้ง่ายในโลกหญิงชายจะได้เป็นสุข นายว่า ครั้งนั้นนะมีแต่ความทุกข์อดอาหาร นับจำเดิมแต่การนั้นมายังมีหมู่กระจาบป่า พา กันบิน บินโผหินชา เอามาเล็กข้าวแล้วกินแล้วกินเหล้าจนอิ่มน้ำก็ไม่หมด พระดาบทนา ก็เก็บทำแต่นั้นมาแจกจ่าย พระธัญญาหาร ไปทั่วทุกสารทิศตามคำโบราณว่า พระฤาษีเธอประสิทธิ์ธัญญาหารดังกล่าวไว้ พอได้มหาโชคชัยทุกทั่วหน้า ให้โอ ขึ้นสาม ลา ลาของช่วย อำนวย อาชัย ประวัติพระศรีโพธิ์ศพแรกเริ่มเดิมที เป็นสนมเอกขององค์ท้าวโกสีอมรินทร์อินทรา
อ๋อจ้ะ
แต่ในครานั้นพระนางสวะเทวีนั้นหมดบุญเสียบนสวรรค์แล้ว
โอ้หมดบุญเสียแล้ว
อาภรณ์ก็เศร้าหมอง
จ้ะ
องค์ท้าวโกสีใช้แว่นแก้วส่องว่าเอเป็นโดยเหตุใดเล่าที่พระอาจเคยโอนอ่อนแต่ก่อนมา
นั่นสิ
กับกระด้างดังศิลาประหลาดใจ
เป็นอย่างไร
จึงได้รู้แล้วว่าพระสวะเทวีมเหสีคู่กายจะหมดบุญ
หมดบุญ
จึงย้อนอดีตชาติไปว่าเหตุใดจึงมาเกิดเป็นพระสวะเทวีมเหสีของเรา
นั่นเชียว
ด้วยมูลเหตุที่นางนั้นเล่าเคยถวายผ้าอาภรณ์ต่อพระสงฆ์
อ๋อ
เคยบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มไว้เป็นทาน
โอ้นั่นจ้ะ
จึงได้ไปเกิดบนสวรรค์คู่กับท้าวมัคควานเป็นคู่บุญ
เป็นคู่บุญกันเลย
แต่ว่าพอหมดราศีหมดบุญจากบนสวรรค์แล้วจะต้องมาจุติยังโลกมนุษย์
เราต้องมาจุติเนาะ
ก็เกรงว่าจะตกระกำลำบาก
จ้ะ
ไม่อยากไปเกิดเป็นมนุษย์อยากอยู่เป็นเทวดาเหมือนเดิม
เราอยากอยู่เป็นเทวดา
จึงถามพระอินทร์ผู้เป็นสวามีว่าทำยังไงดีแล้ว
ทำยังไงล่ะพี่
จะได้มาเกิดเทียบกับที่เหมือนเดิม
อ๋อทำยังไงล่ะทีเนี้ย
ท้าวโกสีจึงบอกว่าเอาอย่างนี้สวะเทวีพนองรัก
จ้ะ ว่าไง
เธอไม่ต้องไปทุกข์ร้อนใจเอาเนื้อของเธอไปเลี้ยงชาวโลก
เอาเนื้อไปเลี้ยงชาวโลกเป็นยังไงล่ะ
ก็หมายความว่าให้เอาเนื้อหนังมังสาไปเป็นทานแก่ชาวโลกจะได้เป็นนิสงส์มาก
อ๋อ เอาเนื้อหนังมังสานี่ไปเป็นทางให้ชาวโลกมนุษย์
ครับ
ขับมานี่
แล้วก็จึงได้หอกถือตะกร้าทอง
ตะกร้าทองถือตะกร้าทองด้วยนะ
เอาไปที่สวนสวรรค์เก็บเอาดอกมณฑารก
จ้ะ ดอกอะไรนะ
มณฑารก
มณฑารก
เป็นดอกไม้ในชั้นดาวดึงส์
โอ้ดอกไม้อยู่ชั้นดาวดึงส์เลย
อยู่ในสวนสุนันทา
สวนสุนันทา
หอมหอมดอกไม้ชนิดเนี่ย
โอ้ หอมมากเลยเนาะ
เขาบอกว่าดอกมณฑารกนี่หอมไปเจ็ดคุ้งน้ำใช่ไหม
เจ็ดคุ้งน้ำนี่ขนาดไหนเนี่ยพี่จ๋า
เจ็ดคุ้งน้ำก็ประมาณ7 โยชน์
7 โยชน์นี่กี่กิโลเนี่ย
เอา7 คูณ 16ดูเถอะ
7 คูณ 16
เอา
หัวตกคณิตศาสตร์ก็จะทำไง
นั่นแหละไปหลายสิบโลก็แล้วกันละ
จ้า
เสียชื่อโรงเรียนราชชิตคอนแวนต์หมด ใครตกคณิตศาสตร์
คูณไม่ทันนะส่งมาไวเกินไป
เก็บเอาดอกมณฑารกมาที่ตำหนักพระฤาษีปริยโกฏที่ป่าหิมพานต์
โอ้เก็บมาที่ป่าหิมพานต์นี่
ในขณะนั้นช่วงฤดูเข้าพรรษาพอดี
โอ้เข้าพรรษาพอดีเลย
พระฤาษีปริยโกฏเวลาเข้าฌานสมาบัติจะหลับตาอย่างเดียวคือมีสามตา
อ๋อพระองค์มีสามตา
เอาถ้าตาที่สามเปิดขึ้นมาได้โดยไม่ได้ตั้งสติสตังมาอยู่กับเนื้อกับตัวเปิดตาพลึกขณะเข้าฌานเนี่ยอะไรตรงหน้าไหม้หมดเลย
โอ้เป็นอย่างนั้นเลย
ขาด
พระฤาษีตาไฟเนี่ยนะโอ้ข้าไปนู่นแล้ว
พระสวัสดิ์เทวีได้ดอกมณฑารกมาก็ออกเวียนรอบพระคันธกุฎีแค่สามรอบ
สามรอบ
กินดอกมณฑารกเข้าจมูกพระฤาษีปริยโกฏเข้าฌานกวนใจเหลือเกินว่าอะไรมันหอมจังวะเฮ้ย
ตกใจไหม
เอาในป่าหิมพานต์ไม่เคยมีดอกอะไรวะดอกอะไรวะก็นั่งเข้าฌานอดใจเข้าไว้ขันติขันติพุทโธ พุทโธพุทโธนางสวัสดิ์เทวีเห็นฤาษีไม่ลืมตา
จ้ะ
เวียนได้ก็จอดตุ๊บลงหน้าหัวบันได
โอ้จอดปุ๊บเลย
งั้นยกเอาดอกมณฑารกขึ้นบูชาวสาธุคโนพระมุนี
จ้ะ
นั่นพระฤาษีบอกว่าดอกมณฑารกมันอยู่ใกล้จมูกก็หอมเข้าก็ลืมตาพลึกไฟลุกพลึก
โอ้ยตายแล้วตกใจหมดเลย
งั้นไฟลุกเผาเอาร่างพระนางสวัสดิ์เทวีมอดเป็นจุดพระฤาษีบอกว่าตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วพี่
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยตกอกตกใจลืมตาไฟไหม้ดำปิ๊กปีเลยทีเนี้ย
โอ้ ไม่หมดเลยนะ
งั้น เข้าไปยังคันทุดีเอาน้ำมนต์น้ำอมฤตมาพรม
อ่ะคงพระแทบได้ยังไง
เกิดขึ้นเป็นกอต้นไม้ชนิดหนึ่งสูง16 โยชน์
โอ้สูง 16 ยอดเลย
นู่นเลย ฮะ
โอ้
ออกรวงข้าวมาหนึ่งรวงเมล็ดยาว8 ศอก
เมล็ดเดียวเนี่ยนะ
8 ศอก
8 ศอกโอ้โหกี่คนต่อกันเนี่ย
8 ศอกต่อจากนั้นมาพระฤาษีแปลกใจว่าอะไรกันวะ
อะไรนะพี่
พระนางสวัสเทวีคืนร่างเดิมจึงบอกความปรารถนาตนว่าจะเอาเนื้อหนังมังสามาเลี้ยงก็เอาไม้ประคตฤาษีตีไปที่เม็ดข้าวนั้นแตกกระจายเป็นเม่าทองเป็นแมงเม่า
อ๋อ อ๋อ เป็นแมงเม่า
ตกที่ไหนงอกที่นั่นแต่นั้นมา
อ๋อ
โบราณว่าอย่างนี้พอถึงเวลาเขาหว่านข้าวเอาเม็ดเนี้ยไปหว่าน
จ้ะ อืม หวานที่นาเนี่ยนะ
ก็แตกเป็นกอขึ้นมาให้ต้นละหม้อให้กอลงเรือนที่ฐานนะพอถึงข้าวตั้งท้องก็ไปรับขวัญมีฉลอม
อ๋อ ไปรับขวัญอ๋อหนูเคยเห็นนะสมัยนี้
ติดกับเฉลว
ติดฮะ
เขาเรียกเฉลวเนี่ย
เฉลยอ๋อ
มีธงสามสี
อาจ้ะจ้ะ
ธงสามชายไปปักไว้กลางทุ่งนารับท้องข้าว
รับท้องข้าว
เป็นอย่างนั้น
จ้า
เอาของเปรี้ยวของหวานของคาวอะไรต่างๆยกเว้นข้าวอย่างเดียวไม่เอาข้าวสวาย
อ๋อยกเว้นไม่เอาข้าวถวาย
ครับพอเก็บเกี่ยวเข้ามาแล้วถึงการบัดนี้
อืม จ้ะ
เรียกว่าข้าวเข้ายุ้งแล้วก็สร้างเป็นองค์พระข้าว
วันนี้สร้างเป็นองค์พระข้าวจ้ะ
ข้าวเป็นก้อนๆสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีลูกกระล้อนะเดี๋ยวหน้าเขาต้องใช้เลื่อน
เดี๋ยวลูกอะไรนะ
ลูกกระล้อ
คนบ้านไหนเนี่ย
อย่าขัดมาก4:30ต้องเลิก
โอเคอะลูกกะล้อลูกกะล้อ
เอา อย่าขัดคอสงเจ้
จ้า
ไม่สมัยก่อนไม่มีรถลากสมัยนี้ไม่มีรถอีอุ้มไม่เกี่ยวเสร็จก็มัดเป็นฟ่อน
มันเป็นก้อนไว้
เอาใส่เลื่อนเอาควายลาก
ใส่เลือดออกมาลาก
ใช่ไหมแม่
ใช่ไหมย่าจ๋าใช่
นะ เขาใส่เลื่อน
อืม
สูงขึ้นมาเอาควายลากมาถึงบ้านก็ตั้งเป็นองค์พระข้าว
เป็นองค์พระข้าวใช่ไหม
เนี่ยเขาเรียกพระข้าวสมัยก่อนเป็นฟ่อน
เนี่ยนะเรื่ององค์พระข้าวบ้านลูก
มัด เสร็จสับปุ๊บเขาก็เอาขี้ควายละเลงน้ำเทราดกลางดิน
ฮะขอทีหนึ่ง
ขี้ควาย
ที่ควาย
ละลายน้ำผสมกับฟาง
ละลายน้ำ ผสมกับฟางด้วย
ราดในลานนวดซะก่อน
ลาดในลานดินนวดแล้วยังไงต่อนะพี่
เอา เสร็จสับเขาจะมีเสากระโดงใหญ่อยู่กลางลาน
เอามีเสากระโดงใหญ่กลางลานอีก
พอขึ้นกระโดงใหญ่กลางลานต้องทำขวัญลาน
ต้องทำขวัญลานก่อนด้วยเนาะ เฮ้ยอย่าเล่นเยอะเดี๋ยว4:30ต้องเลิกอ่ะ แบ่งกันคนละหมัดเนี่ย
พอทำขวัญลานก็คือว่าไอ้หลักตรงนั้นเขาต้องเอาควายไปผูก
ต้องเอาควายไปผูกตรง
เงยเชื่อไหม
โยง
เป็นควายลำบาก
ทำไมล่ะพี่
ควายตัวไหนอยู่เลนในไม่เหนื่อย
ทำไมล่ะ
อีจิ๊บหายตัวไหนอยู่เลนนอกเดินจักเลยไม่ได้ตัวไหน
อ๋อ ตัวในมันวงใกล้อะเนาะ
ใช่ไหมแม่ เขาเรียกควายนอกควายใน
อ๋อ
อีควายตัวในแล้วอีตัวดื้ออีตัวเชื่องเชื่องอี
เอาตัวเชื่อง
ตัวแก่อีตัวหนุ่มๆอยู่วงนอก
วงเนาะ
น้ำลายฟูมปากเลย เดินนวดข้าว
โอ้ยเดินเนาะ
เอา ถ้าข้าวคู่นะ
ข้าวโพด
พอกองข้าวสูงเข้าอีเดินรอบแรกมึงโอ้ยสงสารควายนะ
สงสารเลยเนาะ
เหยียบพรวกเข้าไปแค่หน้าอก
โอ้
ใช่ไหม
ตายแล้ว
ต้องย่ำสัก 4-5 รอบ
หนูเกิดไม่ทันนะสิมาฟังพี่เล่าเนี่ย
นั่นแหละเขาเรียกว่าเวียนนวดข้าวก็เลยมีเพลงอะไรขวัญลาน
เพลง ขวัญลาน
เพลงสงควาง
เพลง
สงฟางสงฟาง
สงฟาง
นั่นแหละก็แล้วพอนวดเสร็จแล้วก็เอาข้าวมากองเข้ายุ้งก็ทำขวัญในตอนนี้ไง
อ๋อ
นี่เขาเรียกทำขวัญข้าวเข้ายุ้งแล้ว
เป็นอย่างนั้น
นวดเสร็จเดี๋ยวนี้ไม่ต้องห่วงเราเกี่ยวปั๊บนวดปุ๊บขึ้นอีอุ้มไม่ติดลมก็สารตัวขึ้นลงสีเป็นข้าวสารภายในวันเดียว
เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยไงพี่นะ
สมัยก่อนได้กินข้าวสารเฮ้ยตามมาตาเหลือกเลย
ต้องตำกันทั้งวันทั้งคืน
ถ้าที่รีบมากก็ต้องไปปั่นสีฝัด
ปั่นที่ฝักเอาเลย
รู้จักสีฝัดไหมล่ะ
รู้จักเป็นอย่างเงี้ยหมุนๆนะ
ที่ทำโดยไม้สักมีใบพัดอะไรสีฝัด
อ๋อสีฝัก
ที่รีบมันเยอะ
จ้ะ
กว่าจะได้กินข้าวแต่เดี๋ยวนี้ทันสมัยอ้าวเมื่อขวัญข้าวมาถึงยุ้งฉางก็จะเรียกขวัญกัน
เรียกขวัญ
ชาวนาชาวไร่พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย
จ้ะ
ให้เอาเก้าอี้มาล้อมวงกันเถอะครับเจ้าหน้าที่ ช่วยกันยกคนแก่มาเถอะ
เดี๋ยวยกเก้าอี้แล้วให้คุณย่าคุณยายเขาเดินตามมา
อย่าให้ลุกเลยยกนะเก้าอี้นะ
แล้วเมื่อไหร่จะร้องครบทั้งวงแล้วนั่งดูกันตรงนี้
อ้าวเดี๋ยวเราตอนนี้ข้าวมาถึงยุ้งฉางแล้วนะ
จ้า
เราว่าสมมุติเอา
สมมติเอา
ถ้าเป็นทำกลางคืนเขาต้องเล่นเย็นอีกเยอะ
ได้อีกเยอะ
เล่นเพลงเกี่ยวข้าวด้วย
โอ้มีเพลงเกี่ยวข้าวอีก
อ้าว เพลงเกี่ยวข้าว
ร้องยังไงล่ะ นึกไม่ทันแล้วเนี่ยลืมไปหมดแล้วเนี่ย
ถ้าเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวเด็กเขาเล่น
เอาเกี่ยวจะได้แม่เกี่ยวช้าช้า
นั่นแหละ เอาเชิญเลยครับนั่งล้อมวง
จ้ะเดี๋ยวจะได้
พอเล่นเพลงเกี่ยวข้าวเขาจะขนข้าวเรือไปขายเขาเอาข้าวลงเรือก็เล่นเพลงเรือ
เอาเข้าลงเรือก็เล่นเพลงเรือด้วยโอ้สมัยก่อน
ฮ่า
ให้
นั่นแหละเพลงเรือ
เสียบเสียบ
ไอเรือลำเล็กมันมีทั้งเด็กและทั้งผู้ใหญ่ไอ้คนที่ถือท้าย
เสียบเสียบ
งามเป็นบ้า
เออ
ต้องตี
พ่อเขาตีแล้วบอกพ่อเขาว่านึกเนื้อไม่ทัน
เพลงเรือมันต้องตีฉิงจีนจริงๆครับมันต้องตี
เที่ยว
ต้องตีฉิงจีนถ้าจะตีฉิงไทยคอม
ออกตีใครข้อง
ต้องตีฉิงจีน
อ๋อ